สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอัปเดตมะระจีนรุ่นแรกของเรานะ มะระจีนรุ่นแรกอากาศร้อนใช่ไหมคะ ลูกเขาเริ่มทิ้งช่วงไปบ้างแล้ว ลูกจะเล็กๆ จะเหลือไม่เยอะเท่าไหร่แล้วนะคะ เพราะว่าอากาศร้อน โอ้ข้างบนนี้ก็มี ข้างบนนี้ก็มีหนึ่งอัน เนี่ย อาทิตย์นี้อากาศเริ่มเย็นลงและฝนตกดอก ดอกเริ่มมาใหม่นะคะ ดอกเริ่มมาใหม่ วันนี้เราเก็บโละลูกเขาออกนะคะ ลูกโตๆออก แต่เดี๋ยว เดี๋ยวอีกสักพักน่าจะออกมาใหม่ ลูกรุ่นใหม่มาแล้ว ตรงนี้ก็มีอยู่ลูกหนึ่ง ตรงนี้ก็จะมีอยู่ลูกหนึ่ง ทับต้องแหวกหานะ ต้องแหวกหาเขานิดนึง โดนทับอยู่ ฝั่งนี้ โอ้โห ทั้งถั่วทั้งมะระแน่นมาก บางอันก็ซ่อนอยู่แล้วทำให้เรามองไม่เห็นก็แก่ไปก็มีนะ อันนี้ยังโอเคอยู่ เอาไว้ก่อนซอกเนี่ย นี่ก็อีกลูกนี้เอาไว้ก่อน ลูกสวย ข้างในข้างในเราเก็บแล้วนะคะ ได้หนึ่งตะกร้า หนึ่งตะกร้าลูกสวยๆ เก็บออกหมดเลยนะคะ เพราะว่าเขาแก่เยอะเลยนะคะ เห็นไหมคะ แก่ทิ้ง เริ่มโล่งแล้วข้างใน ก็จะเหลือลูกเล็กๆ ลูกเล็กๆ เอาไว้ให้เขาโต ลูกเล็กๆ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยให้เขาแล้วนะคะ ใส่ปุ๋ยให้เขาแล้วเนี่ย ลูกเล็กๆ แต่เขาคงจะไม่สวยเหมือนรุ่นแรกๆเท่าไหร่หรอกนะคะ เพราะว่า ต้นเขาเริ่มแก่แล้ว อีกสักปลายเดือนเก้าน่าจะต้องโละทิ้งนะคะ มีลูกอยู่ ตรงนี้เห็นไหมคะเนี่ยในในนี้จะมืดๆหน่อยจะมองไม่ค่อยเห็นลูก แต่ว่าลูกเล็กๆก็เยอะอยู่นะคะ ยังมีเยอะอยู่ ยังมีเยอะอยู่ ปลูกแล้วคุ้มมากเลย ได้กินได้แจก อีกสองวันลูกที่เหลืออยู่ก็น่าจะเก็บได้นะคะ หลายลูกอยู่นะ เดี๋ยวอันนี้ให้ลูกค้าแล้วก็แจกเพื่อนบ้านนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ